ไมล์แค่หกหมื่นโลครับท่านผู้ชมห้ามพลาดคันนี้เลยเป็น Honda Civic FC ครับ หนึ่งจุดแปด ตัว E ปี สองพันยี่สิบ ครับ เป็นรถมือเดียวป้ายแดงได้เป็นโฉม Minor Change แล้วนะตัวนี้นะฮะได้มาเป็นเบาะหนังเรียบร้อยเจ้าของเก่าหุ้มมาให้เรียบร้อยพวงมาลัย multi มี cruise control คันนี้เลขไมล์อยู่ หกหมื่นสี่พัน โล มาพร้อมจอ touch screen กล้องมองหลังครบเบรกมือไฟฟ้ามีมาให้ ใครที่กำลังมองหารถปีใหม่ไมล์น้อยๆนะคันนี้ฟรีดาวน์ตกผ่อนเดือนละ เก้าพัน บาท ตลอดอายุสัญญาเลยนะครับใครที่กำลังมองหาหรือสนใจนะครับรายละเอียดตัวรถเพิ่มเติมคันนี้ ดูคลิปนี้ให้จบอย่าพลาดนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆที่สนใจรถมือสองทุกๆท่านด้วย วันนี้มาเจอกับผมอีกแล้วในช่องต๊อบรถมือสองนะฮะเจอกันอีกแล้วนะครับที่บริษัททออโต้อยู่ซอยสุวินทวงศ์หนึ่งทับหนึ่งมินบุรีกรุงเทพ วันนี้นะผมจัดรถเข้าใหม่สดๆร้อนๆอีกแล้วนะสำหรับ Honda Civic FC หนึ่งจุดแปด ตัว E ปี สองพันยี่สิบ เลยคันนี้แล้วได้มาเป็นสีเทาดำไมล์น้อยสุดๆนะคันนี้รถมือเดียวป้ายแดงนะฮะเลขไมล์อยู่ที่ หกหมื่นสี่พัน โลนะกับราคาเสนอขายคันนี้เพียงแค่ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น คันนี้ฟรีดาวน์ตกผ่อนเดือนละ เก้าพัน บาท ตลอดอายุสัญญาเลยนะฮะสำหรับใครที่กำลังมองหาหรือมีแผนนะฮะจะออกรถนะต้องบอกเลยว่ารีบจองให้ไว จองก่อนเนี่ยมีสิทธิ์ก่อนนะฮะเดี๋ยวรายละเอียดตัวรถเป็นไงเดี๋ยวพารับชมในคลิปนี้กันสำหรับตัวนี้นะฮะด้านหน้าตัวนี้กระจังด้านหน้าได้เป็นตัว Minor Change แล้ว กระจังหน้าโครเมียมครับไฟหน้าโปรเจคเตอร์มีไฟ Daytime Running Light นะครับเป็นแบบ แอล อี ดี เรียบร้อยนะคันนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าเป็นสภาพแรกรับ ยังไม่ได้ล้างไม่ได้สปาหรือเก็บงานใดๆนะคันนี้ฟรีดาวน์ตกผ่อนเดือนละ เก้าพัน บาทเท่านั้นนะสำหรับตัว E Minor Change นะฮะตัวนี้ถ้าเป็น Minor Change แล้วนะฮะล้อแม็กเนี่ยจะได้เป็น two-tone ปัดเงานะจะได้สำหรับตัวท็อป อี แอล ของปี สิบแปด นะจะเป็นตัวล้อลายเดียวกันนะเป็นล้อแม็ก สิบหก นิ้วครับรัดด้วยยางคันนี้เป็นยางดันลอปนะฮะติดรถมาเลยคันนี้เป็นยางปี สองพันยี่สิบสาม ครับนะยางปีใหม่นะสี่เส้นเลยปี สองพันยี่สิบสาม เรียมสันตัวรถนะฮะสภาพสวยสมบูรณ์รับประกันไม่มีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีหรือว่ากอไม้แน่นอนคันนี้ตรวจสอบให้ฟรีนะฮะสองร้อยสิบห้า จุดจากบริษัทกลางมีใบเซอร์ออกการันตีให้ครับภายในตัวนี้นะฮะก็จะได้มาเป็นเบาะหนังเรียบร้อยเดิมทีนะตัวถ้าเป็นตัว E เนี่ยเขาจะเป็นเบาะผ้าอันนี้เจ้าของเก่าเนี่ยหุ้มเบาะหนังมาให้เรียบร้อยเดี๋ยวล้างสปาให้ใหม่รอบคันนะฮะในส่วนของภายในมาดูการพวงมาลัยตัวนี้เป็นแบบ multifunction แล้วก็มี cruise control แล้วเรียบร้อย ถ้าเป็นตัว E Minor Change เนี่ยจะมี cruise control แล้วคันนี้เลขไมล์อยู่ หกหมื่นสี่พัน โลเท่านั้นนะฮะในส่วนของหน้าจอตัวนี้ได้เป็นหน้าจอแบบ touch screen มีกล้องมองหลังครบแล้วนะฮะตัวนี้ก็ถือว่าออปชั่นมีมาพอใช้นะครับตัวแอร์ได้เป็นแบบดิจิตอลแบบนี้สามารถปรับเป็นออโต้ได้ด้วยนะอุณหภูมิปรับได้หมดนะฮะตัวนี้มาพร้อมเบรกมือไฟฟ้านะครับโหมด Econ Auto Brake Hold เนี่ยมีมาให้ครบนะเดี๋ยวทำการเก็บงานสปาให้ใหม่รอบคันนะครับคันนี้เป็นรถเพิ่งเข้าใหม่นี่ท่านผู้ชมเห็นไหม รถเข้าใหม่นะเพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆเลยนะครับเอกสารในทุกอย่างพวกนี้อยู่ครบนะภาษีพรบต่อให้ครบกระจกบานหน้าแท้เดิมครับนะติดฟิล์มมาแล้วรอบคันตัวเบาะไม่มีฉีกขาดสภาพกิ๊บๆแบบนี้หลังคาสีเบจไม่มีรอยยันนะไฟส่องสว่างใช้งานได้ตามปกติกระจกแต่งหน้ามีมาให้นะครับทั้งสองฝั่งเลยนะสำหรับตัวกระจกแต่งหน้าเดี๋ยวพามาดูในส่วนของตัวด้านข้างกันที่ว่ามัดแขนนะฮะก็จะหุ้มเบาะหนังมาให้เรียบร้อยนะฮะกุญแจเป็น keyless แบบนี้นะฮะสามารถสตาร์ทรถผ่านรีโมทได้เปิดฝาท้ายจากรีโมทได้เลยนะครับในส่วนของกระจกนะครับเป็นออโต้สี่ออโต้สองบานมี central lock เรียบร้อยเปิดฝาท้ายจากด้านตรงนี้ได้ครับนะแล้วดูในส่วนของโครงสร้างเสา A นะครับโครงสร้างเดิมครับแก้มซ้ายแก้มขวาเดิมไม่มีแกะไม่ถอดนะครับรอยแต้ม mark เดิมจากโรงงานอยู่ครบนะแล้วก็ในส่วนของตัวเม็ดอาร์คด้านบนนะฮะตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมจากโรงงานเลยนะครับใครที่สนใจนะครับมาดูรถจริงมาทดลองขับกันก่อนได้นะฮะในส่วนของเสา B ครับน็อตเดิมๆไม่มีรอยแกะรอยขยับนะรีวิวแบบนี้ให้ดูแบบละเอียดเหมือนพี่ๆมาดูรถจริงกันได้นะติ๊กเกอร์อยู่ครบนะเดี๋ยวพามาดูในส่วนของด้านหลังกันนะสำหรับด้านหลังนะฮะตัวนี้ก็กระจกแท้เดิมทุกบานนะติดฟิล์มมาแล้วรอบคันตัวนี้นะฮะฟิล์มเป็นของลามิน่านะฮะตัวนี้เป็นฟิล์มลามิน่าฟิล์มดีครับในส่วนของด้านหลังนะฮะตัวเบาะเนี่ยหุ้มหนังมาให้เรียบร้อยภายในสวยนะฮะสำหรับตัวนี้ภายในกว้างมากนะได้ไมล์น้อยด้วย สี่หมื่น โลนะเม็ดอาร์คเดิมแท้จากโรงงานนะครับรับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีกรอไมล์แน่นอนนะฮะใครที่จองก่อนต้องบอกเลยว่าได้สิทธิ์ก่อนนะฮะคันนี้ไมล์น้อยๆนานๆจะเข้ามาทีนะฮะดิสเบรกนะฮะได้มาเป็นสี่ล้อแล้วนะสำหรับตัวนี้นะมาดูด้านท้ายกันสำหรับตัวนี้เซ็นเซอร์ท้ายติดมาให้แล้วสองตำแหน่งมีกล้องมองหลังนะฮะไฟท้ายเป็นแบบ แอล อี ดี Light Guiding นะมีในส่วนของตัวไฟเบรกดวงที่สามให้ครบกระจกไล่ฝ้าตาปั๊ม Honda อยู่ครบนะมาดูโครงสร้างด้านท้ายกันครับในส่วนของด้านท้ายนะฮะรอยซีลพวกนี้ซีลกาวแท้เดิมจากโรงงานเม็ดอาร์คเดิมจากโรงงานครับด้านท้ายสีเดิมไม่มีการทำสีครับนะคันนี้บอกได้เลยว่ารถมือเดียวสวยสภาพป้ายแดงนะฮะหัวน็อตนะครับโครงสร้างทุกอย่างนะครับน็อตเดิมๆไม่มีรอยแกะรอยถอดทั้งสองฝั่งนะฮะจะรีวิวให้ดูแบบนี้เลยเหมือนพี่ๆมาดูรถจริงกันได้นะบอกได้เลยว่าดูคลิปนี้จบนะพี่ๆรีบตัดสินใจนะก่อนที่จะติดจองนะแล้วดูในส่วนของตัวซีลพวกนี้เดี๋ยวทำความสะอาดให้หมดนะอันนี้คือซีลทางมะพร้าวแท้เดิมจากโรงงานนะครับตัวถังนะฮะสีเดิมไม่ได้มีการทำสีมานะครับล้อแม็กยางอะไหล่อุปกรณ์เครื่องมือแม่แรงเนี่ยมีมาให้ครบนะเดี๋ยวเลขทะเบียนเป็นเลขนี้เลยนะได้เลขทะเบียนนี้เลยนะครับเก้าสามหนึ่งศูนย์นะเดี๋ยวสปาขัดเคลือบสีให้ใหม่รอบคันนะครับรับรองว่าสวยแน่นอนคันนี้ฝั่งนี้มาพร้อม Smart Entry เหมือนกันมีมาทั้งสองฝั่งนะครับแล้วดูในส่วนของแผ่นเพจคันนี้กันเพจเดิมครับเลขตัวเครื่องเลขตัวถังนะฮะตัวนี้เป็นเครื่อง อาร์ สิบแปด นะเพื่อเครื่องยนต์ เอ็น เอ นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวหัวน็อตนะครับกรประตูพวกนี้นะฮะรอยแต้ม mark คิว ซี เดิมอยู่ครบเลยนะหัวน็อตสวยใสไม่มีรอยแกะรอยขยับนะฮะในส่วนของตัวด้านบนเหมือนกันครับท่านผู้ชมนะด้านบนเม็ดอาร์คเดิมแท้จากโรงงานนะฮะโครงสร้างเดิมๆแบบนี้นะฮะบอกได้เลยว่าไมล์น้อยไมล์หกหมื่นนะฮะปีใหม่ด้วยปี สองพั พันยี่สิบ นะแล้วราคาเนี่ยประหยัดจากป้ายแดงไปแล้ว สามแสน กว่านะไปขายต่อเนี่ยราคาก็ไม่ตกนะครับแล้วดูโครงสร้างทุกอย่างเดิมสนิทเลยนะครับใครที่สนใจนะครับซื้อสดได้จัดไฟแนนซ์ได้มีบริการเซ็นไฟแนนซ์ให้ฟรีทั่วประเทศไทยนะกระจกบานหน้ามาดูกันครับแท้เดิมจาก Honda ครับนะเดี๋ยวพามาดูในส่วนของตัวด้านหน้าห้องเครื่องแล้วก็ตัวเครื่องยนต์กันสภาพเครื่องยนต์โครงสร้างเนี่ยเป็นไงเดี๋ยวพาพี่ๆรับชมกันมาดูในส่วนของตัวเครื่องยนต์กันนะครับคันนี้เป็นเครื่องยนต์ iVTEC นะครับขนาด หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี คันนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับตัวเครื่องยนต์เนี่ยเป็นเครื่องยนต์ เอ็น เอ นะครับเครื่องยนต์ body อันนี้คือยังไม่ได้ล้างไม่ได้ทำความสะอาดครับรถเพิ่งเข้ามาใหม่เดี๋ยวสปาให้ใหม่รอบคันและดูสภาพเครื่องยนต์ครับน้ำมันเครื่องพวกนี้นะไม่มีไหลเยิ้มนะนี่ผมสตาร์ทรถให้พี่ๆรับชมอยู่ทุกอย่างเดิม body เดิมๆไม่มีควันไหลครับเดี๋ยวเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ดูแลในส่วนของแบตเตอรี่ให้นะครับในส่วนของคันหน้าครับโครงสร้างพวกนี้นะครับเดิมแท้จากโรงงานไม่ได้มีการทำสีหรือเปลี่ยนกระจังหน้าใหม่ใดๆนะครับแบตเตอรี่ดูแลให้นะฮะยางซุ้มโช้คหรือว่าพวกซุ้มโช้คพวกนี้รอยซีลเม็ดอาร์พวกนี้เดิมแท้จากโรงงานเลยตัวแก้มซ้ายแก้มขวาเดิมครับยังไม่มีแกะไม่ถอดครับซอกด้านในเดิมๆแบบนี้นะใครที่กำลังมองหารถนะครับ Civic นะฮะต้องบอกเลยว่าคันนี้คุ้มค่าแน่นอนนะครับไมล์น้อยด้วยปีใหม่แล้วราคาดีนะในดูในส่วนของหัวฝาหัวน็อตฝากระโปรงครับโอ้โหผู้ชมหัวน็อตฝากระโปรงไม่มีรอยแกะรอยถอดรูพวกนี้กลมหมดทุกอย่างนะครับตามมกอยู่ครบสติ๊กเกอร์บาร์โค้ดอยู่ครบเลยนะแล้วก็ในดูในส่วนของฝั่งนี้ครับฝั่งนี้หัวน็อตไม่มีรอยแกะรอยขันยันซอกด้านในนี้ท่านผู้ชมนะฮะฝากระโปรงเดิมแท้จากโรงงานครับรูกลมทุกอย่างนะฮะซีลกาวด้านบนเนี่ยเป็นซีลเดิมๆจากโรงงานสามารถเอาเล็บจิกเข้าได้นะครับถ้าใครสนใจนะครับอยากเป็นเจ้าของคันนี้กับ Honda Civic เอฟ ซี หนึ่งจุดแปด ตัว E ปี สองพันยี่สิบ เลขไมล์เพียง หกหมื่นสี่พัน โล กับราคาเพียงแค่ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อน เก้าพัน นิดๆ ตลอดอายุสัญญาเลยนะครับถ้าใครสนใจนะครับอยากเป็นเจ้าของรีบยกโทรศัพท์หาผมได้เลย ศูนย์ หก สอง สอง หก เก้า ศูนย์ ห้า ห้า ศูนย์ นะครับหรือ add ไลน์เข้ามาเบอร์นี้ได้เลย ไอ ดี ไลน์ด้านล่างนะฮะทักเข้ามา inbox สอบถามกันเพิ่มเติมได้นะครับใครที่อยากชมรายละเอียดเพิ่มเติมก่อนจากนี้นะฮะก็ติดต่อหาผมได้เลยหรือนัดเข้ามาดูรถมาทดลองขับกันได้นะฮะหรือว่าใครที่อยากสนใจจองก่อนเนี่ยผมให้สิทธิ์คนนั้นก่อนนะถ้าคันนี้ยังไม่ติดจองทักเข้ามาผมโทรเข้ามาได้เลยนะครับบอกได้เลยว่ามาไวไปไวแน่นอนสำหรับไมล์หกหมื่นแล้วก็สีเทาดำหายากแบบนี้นะภายในเนี่ยเขาจะเอ่อภายในเขาจะหุ้มเบาะหนังมาให้เรียบร้อยคันนี้เจ้าของเก่าเนี่ยดูแลดีมากนะรถมือเดียวป้ายแดงครับนะราคาเนี้ยผมบอกเลยว่าให้ไวนะถ้าใครสนใจนะรีบติดต่อเข้ามามีบริการเซ็นไฟแนนซ์ให้ฟรีทั่วประเทศไทยด้วยดอกเบี้ยพิเศษมีให้มีบริการส่งรถสไลด์ให้ถึงหน้าบ้านซื้อสดได้จัดไฟแนนซ์ได้ครับนะสำหรับคลิปนี้นะครับขอตัวลาพี่ไปก่อนนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ผมฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเดี๋ยวเจอกับผมใหม่ในคลิปหน้าเดี๋ยวมาอัปเดตรถสวยๆแบบนี้ให้พี่ๆรับชมอีกแน่นอนสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีครับ